<laughs> มาพี่น้อง กินเนื้อกินหมูมาหลายมื้อวันนี้ขอกินผักแน่บัดนี้ ตำหน่อไม้ซุปหน่อไม้แล้วก็ต้มไข่ ต้มไข่ ตำหน่อไม้ ตำคือบักฮุงเนี่ยว่าสิซุปแล้วมัน บ่คือก็เลยตำเอาคือบักฮุงแล้วก็มีผักลวก ผักสด ก็มีผักกระถินผักสดแล้วก็ ผักกระถินแล้วก็ผักติ้ว แล้วก็ผักลวกผักขาชะอม ชะอมโอ้ยผักขาล่ะพี่น้องผักขาแล้วยอดผักหวานแล้วก็ยอดผักหนามเหลือมาจากมื้อนั่นล่ะไป หิว ไปขอกินผักซะบ่นี่กินเนื้อกินดิบกินได้มาหลายมื้อแล้ว <laughs> เฮ้ย ขอเน้นผักลวกแล้วมื้อนี้เก็บมากกับบางแงงกำลังงามพี่น้อง อันถือฝนผักขาบ่ได้แกงว่าสิเฮ็ดแต่หลายมื้อแล้วโอ้ยบ่มีเวลาค่าตะ ยากวุ่นวายไป ตำหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ล่ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นหน่อไม้แกงมันหน่อไม้พอแกงมันบ่แม่นหน่อไม้ซุปแม่บ่ข้า มันนั่งคุ้มเผาอยู่เฮ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวเอาคำหนึ่งก่อน สวัสดีจ้า เช้าเที่ยงแลงพร้อมกันเลย <laughs> ไปจ้า ตำหน่อไม้กับต้มไข่ มันบ่พอสิซุป <laughs> ทั้งน้ำ ยอดชะอม ผักหม คิดอยากพี่น้อง ขึ้นอยู่ในกระถางแล้วไปเก็บมาลวก เน้นผักนะบัดเนี่ย ผลงามงาม <laughs> ลูกน้อง ผู้หนึ่งทอดผู้หนึ่งต้ม ยัง ลวกหอดผักกระถินตัวเนี่ย <laughs> ไป มาแล้วบัดนี้ลูกน้อง กินวันเลย เด็ดเอาแต่ยอดนั่นพี่น้อง บ่ทันได้เมียนอยู่ ยอดฟักเขา จะฝากเข้าไปบ่ได้เมียนอยู่เด้อหกอือคืออยู่ แดกก็ลง พายุเข้าสองมื้อแล้วพี่น้อง งวดแรกก็พาได้เกี้ยงวดสองสังกะสีเปิด ฝนหน่อยเดียว แต่ว่าลมแห้ง ขึ้นนี่มาบ่นี่ลมอืออยู่นี่ สะใจก็ผักเนาะ กินเนื้อดิบกินหมูดิบมาหลายมื้อแล้ว เนี่ยผักหวานบ้าน นี่นะ ซื้อมึงนี่พอดีเลยแดด ตะเวน ผักหม แล้วผักหวาน ไป กินได้ยังไงน่ะ สูตรใหม่กับต้มไข่ <laughs> คือฝนกำลังงามพี่น้อง คุณแม่ ต้องบาดมันไม่นะ บ่บาดบ่ไหวผัก เฮ้ย ปุ่นเห็นบ่ลงมาเนี่ยนะ อย่าตกแตกมาเลย ตัวน้อยแฮะใคร พอมันน่ะ ผักหนาม ซื้อมาสองกำ แล้วมือพุ่นล่ะ อ่อนสั้นชะอมพี่น้อง ชะอมหลง หลายหลาย ตัดออกตัดออกเห็นปงไม่ไปเรื่อย อยู่มาท่าน ออกมา เอามา มายาม ยุ่นใจจะยามไปเคลียร์ของตกแตก <laughs> เริ่มนะพี่น้องข้างบน ลงแห้งกับอยู่ไม่ได้ห่อนเพิงที่น้ำข้ออีก วุ่นวุ่นอยู่ เสียวไก่ อย่าว่าสิหมดเด้อ ดึกมีอยู่เด้อ <laughs> ดึกมีอยู่จ้า บ่ที่ได้กิน ซ่อนผักขา เบิ่งคลิปผู้ก็จะออกมากินเนาะ โพด อันนี้มันเป็นผักขาบ้านๆเด้อพี่น้องบ่แม่นผักขา ไงเด้อ ผักขาไม่หนามนะ ออกมา ตัดเอาแต่ยอดมันอ่อนๆ มันก็เลยปวดๆได้ <laughs> ปกติมันมีหนามผักขาพวกนี้ เดี๋ยวมันเขาแล้วมัน พอแล้ว ไปพุ่น เริ่มจะต้อมแล้ว เริ่มจะต้อมแล้ว มีรอบเดึกอีกพี่น้อง มีรอบเดึก รอบนี้ซ้ำเนี่ย แกงไข่ <laughs> แกงไข่ สะใจแฮงผัก หน่อไม้ถืกฝนก็กำลังออกพี่น้อง เต็ม ข่อยให้ย่านมันตายอยู่ เฮ้ย ฝนมาสองมื้อ มุมใดก็เป็นหมดพี่น้อง วูบ เพราะว่ามันลม พายุสิมาด้านนี้เด้อมื้อแลง เรื่องเขาอัน ฝนเทียมด้านนี้ ประเทศลาว <laughs> ข้างหลังแหละขาวๆ แหละ แม่นแหละ พุทธิงแล้วก็ไปประเทศลาว เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า แกงไข่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็สิตอบอยู่นะจ้า คอมเมนต์ใจเย็นนิดนึง ขอยว่านี่เคลียร์ไฮ่เคลียร์นา มันสิได้ลงไฮ่ลงนาให้แล้ว โอ้ย ข่อยละเมื่อย <laughs> ว่าสิหาหมู่มาเฮ็ด จักสิเฮ็ดบ่เฮ็ด แต่ว่าก็เบิ่งก่อน ทำ เขาก็เจ้าย้านได้เซา แต่ว่าก็สิบ่ให้เซาดอก ถ้ามีผู้เฮ็ดนะ รักษาให้เฮาดีๆ นะ ก็ต้องถามลูกถามหลานอีกทีหนึ่งก่อน อิ่มแล้ว แค่ละสิไปกินน้ำ <laughs> เว้าหลายมันสิเลอะเทอะ